ต้องกราบขออภัยดีนะพอดีทีมงานดีเจนะว่าวภาษาอีสานบ่คล่องฮะ ว่าวไม่ได้จักหน่อย
เนี่ยเมื่อกี้มึงไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ยตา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 ย เฮ้ยกูยังไม่อยากออกสรยุทธ์ไว้ให้ เดี๋ยวเราความน่ารักความเซ็กซี่ที่เราโชว์ครับ แหมมีท่ามาตรฐานด้วย เอาต่ออีกซิงเกิลเข้ากับบรรยากาศครับ
เฮ้เฮ้เฮ้ เมื่อกี้มีแม่ค้าปลาหมึกมาฝากบอกไว้นะฮะขณะนี้ซื้อปลาหมึกแล้วจ่ายตังค์ไว้แล้วนะฮะให้มารับได้ที่บนเวทีฮะ ซื้อปลาหมึกแล้วไม่เอาตังค์ไม่เอาของอีก
แต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งมาพ่อไอจะเป็นจังใดคน
เฮ้เฮ้ สำหรับแสดงได้ซื้อปลาหมึกไว้นะจ่ายตังค์ไว้แล้วนะครับไปรับปลาหมึกด้วยนะฮะตอนนี้แม่ค้าหาลูกค้าไม่เจอแล้วนะ
ถ้าไปช้ากว่านี้แม่ค้าจะหยิบกินทีละตัวนะครับ
เอามาทีมงานดีเจกันนะฮะ
ดีคันได้ไอมาเป็นแฟนเบิ่งกล้ามยกแขนเป็นมัดมัดสมาร์ทน้อง
แล้วความมันความบันเทิงกันต่อเนื่องครับอยู่กับผมดีเจโคกปราจีนบุรีเค
โอ้
เอนเตอร์เทนเมนต์เดลิเวอรี่ครับ
ดีนักคันได้ไอรูปหล่อ
เรียกใช้เรียกหากันได้นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้เลยครับ
หน้าที่บ้านให้เห็น
ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแห่งานแต่งงานโกนจุกผมไฟโอ้ยไปทุกงานครับยกเว้นงานช่วยกับงานฟรีครับ
โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะเหมือนเสกเอกหมูสดเลย
บ่แม่นน้องเที่ยวหาไปผู้ชายใด
โอ้โหทีมงานดีเจเราเห็นเต็มๆเลยเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเจ๊ฝนกูไม่ยอมเว้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะมึงดึงมือกูขึ้นไปด้วยดิ
กูเข้าก่อนปั้นเด้ากูพังแล้ว
ความมันเบรกสุดท้ายตรงนี้ครับเก็บภาพบันทึกความประทับใจไว้นะครับ แล้วยังไงเรามาเจอเจอกันอีกครับ
งานดีๆเงี้ยงานดีๆเงี้ยขอบคุณทีมงานเรื่องชัยออแกไนซ์